สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำคันตกหมึก ซีรีส์ Fullsoil เป็น type Tiprun ครับ ตัวนี้เป็นคันจาก MajorCraft นะ อันนี้เป็น type Tiprun เดี๋ยวจะมาให้ดู ภายในกัน อันนี้คือซองด้านนอก อันนี้ Fullsoil ครับก็จะเป็นตระกูลคัน full solid เลย เป็น solid ทั้งคัน แล้วก็จะเป็น type Tiprun ออกแบบมาให้ตกหมึกน้ำลึก ตัวนี้จะมี tip guard protector มาให้ ในซองเลย เป็นของ MajorCraft Fullsoil Tiprun นะครับ ตัวนี้นะทำสีให้ เห็นชัดเจนเลย ตัวนี้ครับ มากกว่า sense ที่ดีนะ คันของ Tiprun ก็คือจะมีการทำสีแบบนี้ ในช่วงเวลาที่หมึกอะครับ พอเวลาจับ นอกจาก sense ที่ดี ตัวเนี้ย เราจะเห็นได้ชัดเจน เนี่ยปลายคันจะไวมาก ถ้าเกิดสมมุติว่ามีหมึกมาจับอะครับ เนี่ย เราจะดูจากตรงนี้ได้ด้วยนะ เพราะว่าการตกหมึกอะครับ ในน้ำลึกเราตก Tiprun น้ำจะลึกอยู่แล้วก็ตัวเหยื่อจะหนัก บางทีกระแสน้ำก็จะแรง ตัว sinker ครับของเหยื่อจะพาให้โยตกลงไปถึงพื้นเร็วมาก แล้วก็จะตกเป็นแนวดิ่ง ทุกครั้งที่เรา jerk คันครับ jerk คันแล้วยกคันทิ้งไว้ เนี่ยมากกว่า sense นะครับ จะมีปลายตัวเนี้ยทำให้เราเห็นได้ชัดเจน แล้วครับเจ้าคัน Tiprun นะครับ ก็จะทำมาตก หมึกน้ำลึกแล้วก็ใช้กับโยเฉพาะด้วย ตัว MajorCraft เองครับ ก็จะมี กลุ่มโย Tiprun นะ ก็มีจำหน่ายด้วยที่เซเว่นซีเดี๋ยวยังไงจะให้ดูหน้าตาตามแบบนี้ อันนี้เป็นโย Tiprun ครับ โย Tiprun เลยก็คือจะตามงานเลยครับ เราเลือกจะไปตกหมึกน้ำลึกแนวดิ่ง ทีเนี้ย เจ้าตัวโย Tiprun เองก็จะ พุ่งลงครับ ลงไปด้วยความเร็วนะ แล้วเราก็จะตกรอบๆรอบๆกองหิน การออกแบบซีรีส์ Fullsoil ที่เป็น solid carbon ทั้งคัน ในตระกูล Tiprun ตัวเนี้ยก็จะเพิ่มพลังงัดนะ คนเคยใช้คัน full solid ก็จะทราบดี ซึ่งมันก็จะเหนียวมาก แล้วก็มีพลังงัดที่ดี อันนี้ไกด์ฟูจิ ดูนะครับ เป็น K ซีรีส์ วางมาตำแหน่งอย่างดีเลยนะ คัน Fullsoil Tiprun ตัวนี้ก็จะมีความยาวที่ 6 ฟุต จะออกแบบมา 2 weight ครับ จะมี S60L กับ S60ML ครับ ตัวคันเบามากนะ เบามาก แล้วก็คันตึงดี คันตึงดี เดี๋ยวถ้ามีวิดีโอหรือภาพที่ไป test ในการตกมาก็เดี๋ยวจะเอามาฝากด้วยครับ อันนี้นะ เป็น MajorCraft Fullsoil Tiprun Eging ตัวด้ามนะ ออกแบบมาผมว่าลงตัวมาก เพราะว่าตกแนวดิ่งบนเรือแล้วก็ลักษณะการใช้อยู่แบบนี้ ตัวเนี้ย butt จะไม่ยาวเกิน จะไม่ยาวเกิน จะไม่สั้นเกิน ค่อนข้างจะพอดีในการใช้งาน ก็ลองไปจับตัวจริงดูได้ที่ 7C Pro Shop นวมินทร์ครับ มีให้ดูทุกตัวเลยนะ คันตกหมึกของ MajorCraft ก็ค่อนข้างครบเลย ยังไงแวะเข้าไปดูได้ครับ